สวัสดีพี่น้องทุกคนทุกท่านที่เข้ามารับชมแนวทางจ้าสวัสดีทาง เอฟ ซี ใหม่ เอฟ ซี เก่าด้วยจ้าคลิปนี้เป็นคลิปแนวทางฮานอยจะสามฮานอยแยกนอยแยกรอบจะนอยรอบปกติจะมีนอยพิเศษนอยปกติตามด้วยนอย Vip จ้า แนวทางของวันเสาร์วันที่สิบสี่เดือนมิถุนาเดือนหกจะสองพันห้าร้อยหกสิบแปดจ้า สำหรับผลฮานอยมือวานจะสามฮานอยนอยรอบพิเศษจะเลขเด่น สี่กับเก้า ผลน้อยพิเศษ ศูนย์สี่หกล่างสามศูนย์ สำหรับสี่หก น้อยรอบแรกของเรามาเต็มเต็มเนาะ สี่หกมาตรงๆจ้า เน้นพิษตูเนาะเน้นสี่เจ็ดกับสี่แปดห้าน้อยมัดรวมแอดจอยเน้นสี่หก เอาบัตรอยากหน่วยคือบ่เน้นสี่หกแล้วนี่อือหือโอ้สี่หกนี่คือ เน้นอยู่น้อยรอบปกติเนาะ เด่นสี่รุ่นสี่ของเฮามาจากสี่โซน สำหรับแยกน้อยเนาะหาน้อยมาร่วมกับบริการเบิ้ลให้เนาะเพราะสี่โซนเนาะจะแยกน้อยของเฮาเด่นสี่โซนเนาะปกติกับ Vip โอ้โหเสียดาย เบิ้ลสี่สี่มา Vip สำหรับน้อยรอบปกติจะศูนย์กับสี่ ผลจะสี่ศูนย์สองล่างหกแปด บนรอบปกติแนวทางของเฮามาเต็มๆจ้าสี่ศูนย์สองเด่นสี่อยู่หลักร้อยจะสี่ศูนย์สองค่ะพระเจ้า โอ้โห สี่ศูนย์สองตรงๆเลย สี่มาอยู่หลักร้อยเนาะ อ่าสำหรับศูนย์สองก็ถือว่าเข้ากันไปได้แบบตรงๆจ้าเด่นศูนย์หลุดศูนย์ของเฮามาจ้า สำหรับน้อยรอบ Vip รอบสุดท้ายจะหนึ่งกับสามโพ้นจ้าห้าสี่สี่หลังห้าหกผ่านไปโอ้โหสี่โซนมาเบิ่นสี่สี่น้อยรอบ Vip อ่าสำหรับห้าน้อยของเฮาสามห้าน้อยจะให้สามมาสองจากมื้อนี้ถือว่าโอเคปังลุ้นกันต่อจากวันที่สิบสี่จ้า อ่าสำหรับแนวทาง แนวทางหวยลาวพัฒนาของเฮาวันที่สิบสามนี่ถือว่าโอเคเนาะปังๆกันเลยทีเดียวเนาะจ้าโอ้โหห่างหายไปโดดเนาะจ้า สูตรยังเดินดีอยู่คือเก่าสำหรับ ลาวพัฒนาของเฮาเนาะอาโชว์ผลงานสักนิดหนึ่งค่ะพี่น้องจ้าบัวกัน ปังๆกันเลยทีเดียวเนาะ สำหรับลาวพัฒนาของวันที่สิบสามจะมาเต็มๆกันเลยทีเดียวเนาะ ชุดเด่นจะหนึ่งกับสามมาเต็มๆเลยโอ้โหหนึ่งมาล่างหนึ่งหกเน้นๆเต็มๆสามมาบนจ้ะสุดสุดกันศูนย์ ศูนย์สามสามศูนย์อืมครบทุกประตูกันเลยทีเดียวจะล่างหกตัวนี่คือหาศูนย์หาศูนย์ศูนย์หาจ้ะหนึ่งหกเต็มเต็มหนึ่งสามสามศูนย์อือหืออือหือ โอ้โหว่าหลายเจ็บคอเนาะ สำหรับผลสรุปรอสรุปกันอีกที่คือมือลงแนวทางวันจันทร์เนาะถ้าบ่อยากพลาดกดติดตามแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งไว้รอจะเพื่อสิได้บ่พลาดแนวทางที่แอดจอยลงให้เนาะจะแนวทางดีๆมีให้กันได้ทุกวันจ้า แนวทางที่ลงให้มีหลากหลายแนวทางจะมีหุ้นนิเคอิหุ้นฮั่งเส็งหุ้นดาวโจนส์ฮานอยลาวพัฒนาแนวทางรัฐบาลไทยกะใกล้เข้ามาแล้วเนาะรัฐบาลไทยลงให้เส้นเดียวกันจ้ะสำหรับเมื่อวานก็มีพี่น้อง เอฟ ซี ตามหารัฐบาลไทยอยู่เนาะมีจ้ะรัฐบาลไทยลงให้อยู่จ้ะแต่ว่าอดใจรออีกนิดหนึ่งเนาะสำหรับรัฐบาลไทยจะลงลงมือใกล้ๆออกโพลเนาะรัฐบาลไทยของเราจะถ้าลงก่อนนี่คือเดี๋ยวพี่น้อง เอฟ ซี ที่หาสิหาคลิปบ่เจอเนาะจะหาคลิปบ่พอเนาะการค้นหาคลิปแบบเบิ่งคลิปย้อนหลังก็อาจสิยากนิดหนึ่งเนาะจ้ะสำหรับนอยพิเศษจ้ะมื้อนี้ให้เด่นสามกับหกรุ่นต่อจ้ะสำหรับแยกหน่อยสามสี่สามห้าสามหกสามเจ็ดหกเจ็ดหกแปดหกเก้าหกศูนย์หน่วยรอบปกติจะสี่กับแปดสี่ห้าสี่หกสี่เจ็ดสี่แปดแปดศูนย์แปดหนึ่งแปดสองแปดสามรอบสุดท้ายจะหนึ่งกับเก้าหนึ่งสองหนึ่งสามหนึ่งสี่หนึ่งห้าเก้าศูนย์เก้าหนึ่งเก้าสองเก้าสามจ้าเดี๋ยวมาเบิ่งโต้เน้นกันก่อนจะสำหรับแยกน้อยจ้าน้อยรอบ Vip เน้นเก้าสองเก้าสามหนึ่งสามหนึ่งห้าแปดหนึ่งแปดสองสี่หกสี่แปดหกแปดหกเจ็ดสามห้าสามเจ็ดสำหรับแนวทางฮานอยสามฮานอยแนวทางมือนี้ตามนี่เลยจ้ามักตัวใดชอบตัวใดฝากนำไปพิจารณาเปรียบเทียบอีกทีหนึ่งละกันเนาะมีตัวมักตัวชอบจังตามเนาะจ้ะบ่มีตัวมักตัวชอบสามารถปล่อยผ่านได้จ้ะแนวทางมีข่าวมีรุดจะผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยไว้ด้วยละกันเนาะมื้อนี้ค่อยมาปังๆค่อยมาเต็มๆสามน้อยเลยละค่ะนอกจากขอให้พี่น้องทุกคนทุกท่านที่เข้ามารับชมแนวทางโชคดีมีชัยกันทุกคนทุกท่านจ้าเฮงๆปังๆรวยๆกันทุกคนทุกท่านจ้าสำหรับคลิปนี้ฝากไว้เพียงส่ำนี้จ้ะสวัสดีจ้า